โอ้แม่งปาระเบิดไปแล้วโดนโอ้โหไม่โดนพี่ด้วย โอ้โหระเบิดเหลือเชื่อ
สวยพี่ น็อกน็อกน็อก
โอ้โห ไม่เห็นไม่ได้ยินด้วยมึงใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรวะกูไม่ได้ยินเสียงตีนมึงเลยเหลือเชื่อว่ะ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมเนี่ยพูดเอาไว้นะครับว่าเฮ้ย จะจริงจังในการไต่ rank แล้ว ข้อความในแฟนเพจเนี่ยโอ้โหทะลักทะลวงพี่เปมถ้าพี่เปมจะจริงจังในการไต่ rank เนี่ยอันดับแรกนะพี่เปมมึงต้องใส่หูฟัง <laughs> จัดให้ ปกติผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผมใช้ลำโพงนะครับตัวลำโพงเนี่ยมันก็นะมันอาจจะจับทุกการเคลื่อนไหวเสียงทุ่งเสียงเท้าเล็กๆน้อยๆอาจจะจับไม่ได้ part นี้เนี่ยเลยใส่หูฟังเล่นแบบโหมดจริงจังนะครับนอกจากเรื่องหูฟังแล้วนะครับผมเรื่องตัวละครเรื่อง skill ก็สำคัญนะครับน้องแนะนำว่าถ้าพี่ปิมไต่ rank ต้องอันนี้พี่ปิมไหวพริบแฮกเกอร์นะครับผมแสดงศัตรูที่โมโคยิงให้ทีมเห็นเป็นเวลา5วิจริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายคำแนะนำมากนะครับผมแต่ผมลองเล่นอันนี้แล้ว อันนี้เข้ามือว่ะงั้นเราเล่นอันนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่า re-rank มาเนี่ย rank เราเท่าไหร่นะครับผมโอ้โห silver ทำไมมันตกต่ำดำดินได้ขนาดนั้น <laughs> แม่งอีกไกลเลยกูจะไป heroic เดี๋ยวดูในทีมก่อนอุ้ยน้องซาร่า on ว่ะชวนอยู่ไหมเผื่อน้องเล่นด้วย โอ้ยชุดเธอเกินฮัลโหลซาร่าได้ยินพี่เปล่า
ได้ยินค่ะ
ซาร่าไต่ rank กันไหม
ได้ค่ะ
นานๆทีจะไต่กับสาวแต่โทษทีนะซาร่าพี่ขออนุญาตเป็นคนแบกนะน้องรักเดี๋ยวดูคนอื่นก่อนว่ามีใครว่างเล่นกับเราไหมซีซั่นนี้เนี่ยพี่จะตั้งใจในการไต่
โอเค
rank ซาร่าเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
เชื่อด้วยเหรอพี่ยังไม่เชื่อตัวเองเลย อีกคนหนึ่งใครอีกคนหนึ่งใครแนะนำตัว
พี่ผมเองพี่ผมเองพี่
มึงใครล่ะผมเองกูจำได้ที่ไหนอะ
คนแรกอ่ะคนแรกของแคน คนแรกของแคนครับพี่
อ๋อไอยองแด
อะไรโอ้แค่นี้จำผมไม่ได้เกิน
น้องพีพี่น้องรักของพี่พี่จะลืมเองได้ไงฮะน้องพีพี่จะตั้งใจในการไต่
ครับผม
rank แล้ววะเองเชื่อพี่ไหม
พี่เดี๋ยวผมจะแบบพี่ไปแกเลยละกันไป
เฮ้ย heroic พอไอ้หนุ่มเดี๋ยวคนจะหาว่า clan เรามันขี้โม้
เฮ้ย เวอร์ไปเปล่าปากโท
เกินไปหรือเปล่าปักธงเกินไปหรือเปล่าไป
เฮ้ย
มาสตาร์ทกันเลยนะครับผมวันนี้มีน้องซาร่ากับน้องพีนะครับผมมาช่วยเล่นด้วยเฮ้ยพี่จริงจังนะพีซีซั่นนี้พี่จริงจังมากๆมันเพิ่ง
ครับพี่
re season มาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ซาร่าซีซั่นที่แล้วจบเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
ซีซั่นที่แล้วจบ
อะไรนะคะพี่
rank อะไรลูก
เออแดงแดงค่ะฮีโร
เฮ้ยเอาดี และพีอะ
ผมจบ Master พี่
เฮ้ยไอพีได้ข่าวว่ามึงเพิ่งโดนเขาโกง ID มาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับผิดคนหรือเปล่า
ไปทำยังไงให้เขาโกงอะเหลือเชื่อน้องพี่ โอ้จริงๆนี่มีคนหนึ่งครบแก๊งเลยนะแต่ว่าในแคนน่าจะออนกันไม่ครบนะครับไอ้ยองดงยองแดไอ้กัดหายหัวตั้งแต่มี FiveM โอ้โหมันไม่เล่นเลยอ่ะมันหายหัวโอ้โหทำไม rank มันสูงจังวะเนี่ยอ๋อคือผม rank ต่ำไงแต่น้องผมมัน rank สูงไงใช่ปะไม่ซีอยู่แล้วสวัสดีเบอร์2ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับเบอร์2เอาไปหนึ่งปักไปเฮ้ยพี่ไม่เล่นหลวมนะเพราะว่าซีซั่นนี้พี่จริงจัง
โอเคพี่
โอเค นี่พี่จริงจังเนี่ยพี่ใส่หูฟังเฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาแต่มันเอาแค่เราไม่ลงหรอกพี่พูดแค่นี้ เฮ้ยโอ้โหไม่เอาไปก่อน
แค่เรามัน number one ไงพี่
มันได้พี่ไปก่อนว่ะแต่ได้พี่ไม่เยอะ
เฮ้ย
เอ้ยซาร่าทำไมทำงั้นน่ะลูกยาแก้ปวด
First blood.
ทำมาได้ไหมโอ้โหระเบิดซ้ำเลยซาร่าลาก่อนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ป่าละ
ไม่ขึ้นหัวเลยว่ะ โอ้แม่งยึกยักยึกยักกับปักกิ่ง
พี่จะดาวหนึ่งพี่
ปั๊มหนึ่งปั๊มหนึ่งปั๊มยาอยู่ขวามาขวาพี่มา เฮ้ยเอาดีเอาดีมาจากไหนเนี่ย
พี่ดาวหนึ่ง กำลังไปพี่
โอ้แม่งมาจากไหนวะดีโอ้โห
โอ้
Kill.
เหลือตัวท้าย เหลือตัวท้ายแล้วพี่
โอ้เอลดีพี่พยายามแล้วน้องแต่คือมันตึงจัดอะคุณผู้ชมเฮ้ยกูเจอแรงอะไรวะเนี่ยเอาดีเอาดีเอาให้ไหวเอาให้ไหวเบอร์2นายช่วยทำมาหากินหน่อยดิเราถ่ายคลิปอยู่แพ้นี่อายนะคนดูเป็นแสนนะ หัวใจมันแตกสลายแล้วมุง <laughs> น้องซาร่าเอาหน่อยลูกอย่าให้คนดูเขามาคอมเมนต์นะเฮ้ยแคนกุ๊กทำงั้นไม่ได้เราไม่ใช่แคนทำอาหารเราไม่ใช่แคนกุ๊ก
คนละกุ๊กหรือเปล่าน่าจะอันนั้นเขาน่าจะหมายถึงกุ๊กไก่
ลำมุกหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปป่ะไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง หน้าพี่เลยหน้าพี่เลย
ไปเปล่าคุณไปเปล่า
ระวังระวังระวังหน้าพี่หน้าพี่พี่ไม่มีระเบิดว่ะไม่งั้นปายัดเลยเนี่ย
ปืนเราเสียเปรียบพี่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ว่าเราเงินน้อยไงแต่ว่า
มันวิ่งออกขวาไปแล้วพี่ตัวนึง โดนไป90พี่โดนไป 90
เอาไปก่อน สวยสวยน้องสวยนี่หมดจริงจังมากนะเนี่ยไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องรีบปิมไม่กล้าบุกพี่ก็ไม่กล้าบุกว่ะเฮ้ยมึงอ่ะปืนได้เปรียบอ่ะมึงต้องบุกกูไอ้เปรตขวาขวามาขวามาซาร่าไอ้น้องพี่ขวามาตรงรถบรรทุก
เอาขวามาผม
เกือบ100 ตัว พี่เห็นตีนมาพี่เห็นยิงยิงโดนโดนโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยพี่ซุนหน่อยพี่ซุนหน่อยแป๊บนึง มันมาใกล้พีแล้วใกล้พีแล้ว
มันเจ็บไหมพี่มันเจ็บไหมพี่
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแบบมันเจ็บมันเจ็บร้องหาแม่เลยอ่ะขวามา หลังเสา ทำเกิดโอ้โหแม่งปืนมันดีอ่ะท่านผู้ชมปืนมันดีกว่าปืนผมเยอะเลยอ่ะ
โดนไป67พี่โดนไป67
หน้าเราระวังระวังซาร่าหน้าเรา เห็นไหมตัวมันโอ้โหระเบิดเรียบร้อย
ระเบิดมาเฮ้ย
ปืนกูมันเสียเปรียบแค่นั้นเลยเปรตโอ้โหตายหมดตายเรียบ
First blood.
นี่ไงแม่งเปิดสักราชครับผม
Double kill. Triple kill.
สวยๆเลย
สวยสวยสวยตามเต็มเฮ้ย อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน
แม่งเอ้ยแววแห้งมาแล้วฮะเปิดซีซั่นฮะ เอ้ยแต่เราได้ปืนแล้วเราได้ปืนที่เราถนัดแล้วน้องๆโดนกูแน่มึงโดนระเบิดกูแน่เอาดีๆเอาดีๆช่วยกันหน่อยจริงจังหน่อย
DM มันต้องไม่แพ้อยู่เลยพี่
โอ้โห กูกลัวจะเขินเขาดิ ไอ้น็อตไอ้กัสช่วยกูด้วยมันอยู่ไหน ไประวังระวังนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะไม่ต้องผีผามนะทุกคนพี่หามันอยู่หาจุดมันอยู่เจอละ
โอเค
โอ้ไม่ตั้งไอ้วอลเลยว่ะแม่งเล่นแบบเล่นรอบคอบจัดอะ มาระเบิดไป อู้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหเจ็บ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 จัดเจ็บจัดเจ็บจัดประหลัดคิกได้อยู่น้องๆเมื่อกี้พี่โดนยิงจากด้านล่างซ้ายอะไม่รู้ว่ามันขึ้นมาหรือยังนะช่วยกันดู
ห้องบนตรงฐานมันก็มีพี่
โอ้โหแม่งเอ้ยอุ้ยหลังมา เฮ้ยมึงไม่น็อกวะโบโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรเจ็บแม่งเจ็บมาก
First blood.
สวยสวยสวยซาร่าครับ พี่ขายาหน่อยน้องขอยาหน่อยน้อง ซาร่าอยู่ไหนวะ
แป๊บนึง
โอ้โหพี่ตายเลยออกมาเอายาเหลือเชื่อไม่ไหวอย่าฝืนซาร่าไม่ไหวอย่าฝืน
ไอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ระวังระวังระวัง โอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิดไอพี่ระวัง โอ้โหระเบิด เจ็บเจ็บน็อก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 
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
มันเจ็บพี่
จะดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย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  ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลยไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน
ตายหนึ่ง มาดิมาดิเจ็บสาม
พอได้เว้ยพอได้เว้ยพอได้เว้ยอ้าวกูเก็บปืนผิดเหลือเชื่อฮะ
แค่นั้น
มือมันไวไปหน่อยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนก่อน นี่ปืนเก่งผมเลยปืนเก่งผมเลยโอ้โหแม่งเงินหมดเวแล้วมันหนีเลยน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอได้พอได้
พี่เก่งปืนนี้เหรอเนี่ยผมเก็บมาตามเมื่อกี้
ไม่ได้เลยปืนที่พี่เล่นไม่ได้เลยไอ้ปืนยองยิงเนี่ยพี่ถนัด XM8 ระวังระวังโอ้ย
จะดาวพี่จะดาวเจ็บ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 
ทางไหนทางไหนซ้ายเหรอ
เจ็บเจ็บมากพี่
พี่ไปก่อนพี่ไปซ้ายนะพี่ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายลองตัวด้วยทุกคน
อยู่บนบ้านอยู่บนหลังคาพี่ตรงหน้าบ้านสีเหลือง
ระวังสีเหลืองโอเคไม่กล้าวิ่งโค้งไปเดี๋ยวตายห่าเห็นแล้ว บนหลังคาบนหลังคาเจ็บเจ็บเจ็บหลังคาเจ็บน็อกน็อกน็อกหลังคาน็อกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวปาระเบิดมา ดาวดาวหนึ่งดาวสอง
สวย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 ดาวเยอะต้องโถม
ดาวดาว
ซ้ำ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 
Double kill.
ตัวท้ายแล้วพี่เหลือตัวท้ายแล้วพี่
สวยน้องค่อยๆเล่น
อยู่ข้างบนตัวท้ายอยู่ข้างบนซาร่าขึ้นช้าหน่อย เร็ว
ระวังนะระวังนะค่อยๆนะเก็บของอยู่ ได้ไหมได้ไหมให้พี่ขึ้นไปช่วยเปล่า
ดาวดาวตัว
สวย เริ่มมาแล้วเครื่องเริ่มติดแล้วนะคุณผู้ชมจะบอกนะ ทุกคนสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะครับปืนนี้มันไม่ได้จริงว่ะท่านผู้ชม
เยี่ยมเลย
ความขลังมันไม่มีนะครับซื้อซ่อมซื้อยาซื้อยาโอเคพร้อมทุกคนไปครับมาแล้วมาแล้ว ตึงจัดตึงจัดประหลัดขิกต้องเล่นบ่อยๆครับเล่นบ่อยๆแล้วเราจะเริ่มจำ map ได้อย่างเงี้ยตอนนี้ผมยังจำ map ไม่ค่อยได้นะ นะพี่นะพี่เจ็บจัด น็อกเป้า โอ้โหแม่งไม่น็อกไม่น็อกก็บุกดิ
เดี๋ยวผมไปตุ๊บตาล่าก่อนพี่แป๊บนึง
หุ้ย โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบละพี่เกือบละรีบไปหน่อยฮะท่านผู้ชมไม่ดีนะอย่างงี้
เอาไงพี่ เอาอีก
โอ้โหระเบิดโคตรเยอะ แม่งสงครามมหาเวท โอ้แม่งปาระเบิดมาแล้วโอ้โหแม่งโดนพี่ด้วย
โอ้เรียบร้อย
สงครามมหาเวทว่ะระวังนะระวังนะข้างหน้าเนี่ยขวานะระวังนะ โอ้โหพ่อหนุ่มเสื้อเหลืองร้ายกาจจริง
ดาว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 
สวยสวยสวย
ชุบพี่ปิมหน่อยชุบพี่ปิมหน่อย
เอาเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเลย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 
ดาวดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
สวยสวยสวยพอจะมีคนมาดึงได้ไหมเบอร์2ครับเรียบร้อยไม่ทัน
เบอร์สองตายแล้วพี่เบอร์สองตายแล้วพี่
เอาเบอร์2ตายแล้วเหรอ1-1ว่ะเฮ้ยเบ้2-1ไหวป่ะพี่เล่นเสียงทางขวาด้วยนะ โว้วโว้วโว้วโว้
มันต้องวิ่งเข้า
อุ้ยรู้ระวังระวังระวัง เขาโถมแน่พี่เขาโถมแน่มาแล้วพี่ สวยพี่
ดาวหนึ่ง
มัน2ตัวคุณผู้ชม
กดโคโน่ไม่ติดพี่
เสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้แม่งตึงว่ะพี่แม่งโคตรตึงเลยว่ะโหมดจริงจังตึงจัดไปพร้อมกดปักธงให้กำลังใจทุกคน เหลือเชื่อ
นานแล้วแหละปักธงมาขนาดนี้
เฮ้ยเอาดีพูดจริงหรือเปล่าอย่าหลอกให้หลอกอย่าหลอกให้หลอกอะไรวะ อย่าหลอกให้ดีใจ ให้พี่ปาระเบิดไปก่อนไหมเก็บไว้ใช้ดีกว่าท่านผู้ชมระเบิดเรามีแค่2เม็ดฝั่งขวาดูด้วยนะฝั่งดูขวาคนหนึ่งนะครับพี่ไปดูเองก็ได้ซาร่าดูไว้น้อง เฮ้ยโอ้โหพี่
เออ มันมาลุมตรงนี้เลยพี่สามตัวพี่สามตัวตรงกลาง ตรงกลางลุมสามตัวพี่
โอ้โหแม่งเอ้ยพี่ปาระเบิดอยู่ไงเรียบร้อยเลย โอ้ยแม่งเปิดแรงสวยๆคุณผู้ชมไหวปะ1-3สวยครับ1-3ไหวไหม นี่มาจากข้างหลังโอ้ ตึงครับตึงมากมาก เปิดสวยไหมล่ะปิม แต่ทุกคนคือเล่นกันเต็มที่แล้วคุณผู้ชม ถึงเวลาที่ผมต้องเอาไม้ตายมาโอ้นุ่นเนี่ย PMVP เลยนะน้องก็เล่นดีแล้วนะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะครับคือเราเจอตี้โอ้โหดูดิเชื่อไหม damage ผมทุเรศจังวะซาร่า damage ทุเรศผมอีก ถึงเวลาที่พี่จะต้องเอาตัวแสบแห่งแคนดมโมะมันออนไหม
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
โอ้โห มาแล้วยองแด
พี่ปิมพี่
ผมไปตามมาเลยเนี่ยพี่ผมไป
ผมอยู่กับสาว
ว่าไง
ตามมา
ครับพี่
ว่าไงนะ
ผมอยู่กับสาวพี่
อ่ะ มึงจะเล่นไหมเอาแค่นี้ระหว่างสาวกับพี่มึงเลือกใคร
เรียกลูกพี่ใหญ่ครับลูกพี่ใหญ่
พูดอย่างนี้พี่ก็สบายใจ พี่สบายใจน้องไม่เคยทิ้งพี่แล้วเมื่อกี้พี่เพิ่งไปแพ้มาด้วย
พี่
เฮ้ยแต่ผู้พี่ทำกันเต็มที่แล้วนุ้ยแบบไม่ได้แบบเล่นแย่กันเลยอ่ะอาจจะมีพี่คนเดียวที่เล่นแย่แต่ทุกคนเล่นดี
ตัดออกด้วยพี่ตัดออกด้วยพี่
ถ้า
เฮ้ยตัดออกอะไรเอาให้คนดูดูไปเลยว่าตัดออกอะไรไม่ใช่เด็กนะ
ตานั้นน่ะ
เอ้ยแต่ว่าผมไม่ได้เล่นในคอมนะพี่ตอนเนี้ย
ใช่เล่นในมือถือเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วจะเล่นได้เหรอไหวเปล่าเล่นในมือถือนี่ไหวหรือเปล่าถามก่อน
เล่นในมือถือก็พอได้อยู่
เอาล่ะท่านผู้ชมจะได้เห็นแพ้2เกมติดครับผมเหลือเชื่อจริง
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยปักธงเฮ้ยปักธงเฮ้ยปักธงโคตรเท่เลยอะพี่
เอาดี เอาดี
เฮ้ย
มาเอาหน่อยหลังจากล่มไปแล้ว
เวอร์
มีได้ไงอ่ะ
ตาที่แล้วนะครับไอยองแดงมึงได้ใช่ไหมเนี่ยในมือถืออ่ะไม่งั้นเขินเลยเนอะบอกให้
ได้ครับพี่ได้ได้ไม่ต้องห่วงพี่ระดับยองแดเสียไม่ได้
โอ้ยปากโคตรแซ่บไม่พี่หามันไม่เจอเลยว่ะน้องอ๋อเจอแล้วอยู่บ้านด้านหน้า
นี่
เนี่ยบ้านนี้บ้านนี้
หน้าบ้านเราเลยพี่
ไปพี่มันเล่นโปพี่มันเล่นโป
ฮะ
มาเฮ้ย
พี่ปิมตัวเดิมตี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 เดิม
ตีเดิมด้วยฮะโอ้โห แม่งเอ้ยสองตาติด
โอ้มันปาระเบิดทะลุโคโน
โอ้โหแขนกูเหลือเชื่อจริง
เฮ้ย พี่ผมยิงนอกแล้วหนึ่ง
เป็นไงล่ะ
โอ้ พี่
โอ้โห
และพี่ปิมจะเก็บสี่
แม่งเอ้ยไม่รอด
ไม่เป็นไรพี่เราอ่อนให้มันพี่
โอ้มันจะต่อยกูด้วยอ่ะโอ้
โอ้หยามเกินหยามเกินโอ้
ไม่เป็นไรพี่เราอ่อนให้ไงคือยองแดมันไม่ได้เล่นในคอมไงคือถ้าเล่นในคอมก็ตายหมดแล้วเมื่อกี้
ข้ออ้างมึงเยอะเนาะ
อ่ะไม่
ฝีมือมึงเนี่ยไม่ได้เยอะตามข้ออ้างเลยเหลือเชื่อจริงวันแจกแต้มเว้ย
มาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพยายามพี่ผมจะทำให้พี่ชนะเองตอนเนี้ยผมบอกเลย
แม่งโถมว่ะแม่งโถมเราว่ะ
เอ้ยจะดาวพี่จะดาวเจ็บหนัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคโน่โคโน่โคโน่
ตาพี่
สวยหนึ่ง
สวยสวยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอ้เสื้อเหลืองอีกแล้ว
นอกพี่
เอาให้ไหวเอาให้ไหว
ดาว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 
สวยสวยสวย
สวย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 
ชุบหนึ่ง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 เล่นหนึ่ง
ระเบิดระเบิด
ยายใจเย็นระดับ
ระเบิดไปแล้วกู
ไม่ทำให้ผิดหวังไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วน้องพี่เอาอย่าง
เฮ้ย
มึงใช่ไหมไอ้เสื้อเหลืองยิงกูนี่ไงกูซ้ำแม่งเลย
จะดาวแล้วพี่จะดาว
แขน นะแขน
เฮ้ย
แล้วพี่เม็ดเดียว
สวยสวยสวย
พี่อยู่ทางพี่กำลังไปกำลังไป
โอ้
มาดิ
สวยสวย
ยไอพี่มันจัดให้ตลอดไม่เคยขาดศรัทธา มันต้องอย่างนั้นน้องรักพี่น้องรัก
เฮ้ยแล้วผมหรือพี่ผมก็ยิงนะผมยิงไปเป็นร้อยอ่ะ
โอ้ยไอ้มึงช่วยอะไรมึงทำอะไร
เป็นร้อย
ในแคนเก่งทุกคนนะครับแคนผมอะยกเว้นหัวแคนฮะ จริงจังหน่อยจริงจังหน่อยนี่คลิปไต่แรงเนี่ยพี่จริงจังนะเอ็งทำเป็นเล่นกัน
เฮ้ยก็ไม่ได้นะ
โอเคครับพี่
ได้พี่ได้ โอ้พี่อัดแบบ ตาหนึ่งแบบเอาไว้ในคลิปเดียวไม่เป็น20 ชั่วโมงเลยเหรอพี่คนตัดไม่เหนื่อยตายเหรอพี่
โอ้โห ตัดไปเลยอย่าให้มันตัดมันตัดไปเลยเด็กตัดกูว่างงานช่วงนี้กูติด FiveM เหลือเชื่อสายโอ้ยไม่ไปซ้ายอย่างเยอะไปซ้ายเยอะจัดพูดแค่นี้
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้ว่าพี่กี้พี่เห็นมันมาซ้าย
ผมยังไม่ลืมโปรเจกต์ฟันน้ำนมเรานะพี่แก๊งฟันน้ำนมเรา
ฟันน้ำนมเราคือ โปรเจกต์เราวะ
แก๊งฟันน้ำนมเราไงพี่แก๊งใน FiveM ฟันน้ำนมเราพี่เอ้ยพี่บ้านเขียวพี่บ้านด้วยพี่เลยพี่มันไปสองตัวแล้วมันยัดพี่อ่ะระวังนะ
มึงพูดถึงโปรเจกต์อะไรเนี่ย อ๋อ พี่ดักอยู่พี่ดัก พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
กำลังไปพี่
เจ็บเจ็บเจ็บไอหัวขาวเจ็บ โอ้โหระเบิดเหลือเชื่อ
สวยพี่ น็อกน็อกน็อก
โอ้โห ไม่เห็นไม่ได้ยินด้วยมึงใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรวะกูไม่ได้ยินเสียงตีนมึงเลยเหลือเชื่อว่ะ
ไม่แน่ใจพี่น่าจะไนกี้กับอาดิดาสในนี่หรือเปล่า
โอ้เห็นเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยคุณผู้ชม ที
โอ้โหพี่โอ้โห
มันคมโอ้โหดูมันด
โอ้ยิโอ้ยไอ้
ท่านผู้ชมดูมันด
แอคอะไรอ่ะ
ิ เหลือเชื่อ
ทำอะไรอ่ะพี่
มันแอคมันแอคได้
มันได้เกิด
อ่า
เรียบร้อยซาร่ากูเรียบร้อย
ได้สัตว์
ไอ้นี่แม่งเดินกูได้
เรียบร้อย เรียบร้อยซาร่ากูเรียบร้อยอร่อยอร่อยอร่อยเลยนี่
เอ
เฮ้ย้
ยโดนซ้ำศพเฮ้ยโดนซ้ำศพเอ้
โอ้โหแม่ง โคตร toxic เลย
ย อยากเปิดในคอมเลยว่ะพี่เอาจริงนะคือถ้าในคอมอ่ะคือพวกเนี้ยผมให้ตัวละเม็ดเลยอ่ะไม่เท่าไหร่ประมาณอก
เก่งชิบหายไม่ได้ฝีมือนะปากมึงอะ
ถ้าผมเล่นในนี่นะเครื่องคิดเลขนะสู้ไม่ได้หรอก
จริงจริงพี่
ลูกแคนกูเหลือเชื่อฮะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกลอุ้ยโดนยองแดยับยองแด
อุ้ย
เรียบร้อย
อ๋อมันเล่นผมเดี๋ยวผมนั่งเล่นดีๆก่อนโอ้
เล่นดีๆหาอะไรจะแพ้แล้วเนี่ย
<laughs> ได้ดีพี่ยิงไม่ได้
จังจริงจังจริงจัง
เจ็บพี่เจ็บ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 
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไม่ยิงแม่นจังวะ คมจัดมันแหลงอะไรวะเนี่ย
มันไอ้นี่พี่มันต้นซีซั่นมันตึงอยู่แล้วพี่
ไดมอนด์พี่ไดมอนด์สาม
โอ้โหแม่งล่วงเลยอะแม่งมาซ้ำแล้วด้วยเรียบร้อย 3-1 ตาที่แล้วสูสีกว่านี้อีก ชิบหายเอ้ยแม่งคมเกินเปิดแรงแบบ
เออ
ตา
ไม่พี่
เศร้าๆ
ตีเดียว
ตา ที่แล้วใครแทนผมอะพี่
กันเลยตีเดียวกับตามเมื่อกี้เลยพี่
ใช่ตีเดียวกับตีไงเอาไปก่อน ซาร่าเหรอแผงสีเขียวเหรอ
เน็ตปิงอ่ะพี่
เต็มที่นะผู้ผมเล่นกันเต็มที่แล้วนะครับสู้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไอ้น้องมันกากด้วยนะหลักความเป็นจริง
ฮะไม่พี่ไอ้นี่คือผมไม่ได้จะอวดจะอวยตัวเองนะ
ไม่มึงอวยอยู่มึงอวดอยู่
คือถ้าผมเล่นในคอมจริงๆอ่ะคือผมให้พวกพี่แบบยืนพักอยู่ฐานเฉยๆอ่ะคือพวกนั้นไม่เท่าไหร่หรอกพี่เอาจริง
โอ้โหเหลือเชื่อปากโคตรแซ่บ ปากแม่งแซ่บจัด
นี่ผมเล่นโทรศัพท์มา2 วันเองนะพี่เนี่ยไม่อยากจะโม้เท่าไหร่
จ้าจ้าเก่งจ้าเก่งจ้าเอาให้ได้กันจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาช็อตโอ้โห
<laughs> อ๋อสวัสดีพี่
มันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอบ้านใหญ่เหรอ
อยู่ลงรถพี่
มันอยู่ลงรถข้างหลังเลยพี่ตรงฐานมันอะ
โอเคโอ้โหไม่เดินเลยว่ะเฮ้ยอยากชนะขนาดนั้นเลยเหรอเราใจเย็นนะใจเย็นนะเราไม่ต้องรีบนะ
ใช่ โอเคครับพี่
แพ้นี่คือแพ้เลยนะตอนนี้คือแพ้เลยนะกูตัดลงด้วย YouTube อะเขินนะคิดเอาแล้วกันนะ
อุ้ยพี่โอ้เสียชื่อยองแดงหมดเลยนี่
โอ้โหมันเสียอยู่แล้ว
<laughs>
มันเสียอยู่แล้วโอ้โหแม่งชิบคมจังวะ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
สวย
ดาวหนึ่งแดงเชือก
สวยสวย
สวย สวยสวยสวย เฮ้ยมันมี snipe ด้วยเนี่ยโอ้โหแค่
เออมันยิงสไนใส่ผม
โอเคครับพี่
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดอยู่
ระวังนะพี่มันอยู่ข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้ามีระเบิดก็ปาขึ้นไปเลยนะ
เฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดด้วย
พี่
ไม่มีไม่มีไม่มีมันหมดระเบิดนะมันหมดระเบิดคนนึง
มันเซ็ตระเบิดอยู่มันเซ็ตระเบิดตัวหนึ่ง
ขวา บอลลองตัวบนด้วยโอ้โหแม่งเชี่ยตีแม่งเล่นโคตรคมเลยตีเนี้ย เชี่ยแม่งเล่นกันดีมากอะท่านผู้ชม
จะดาวพี่โดนระเบิด109 เอ้ยไม่ใช่โดนระเบิดโดนยิง190
กูตายแล้วเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยพี่ผมติดไอวอล
สอยวอลให้สอยวอลให้สอยวอลให้
โอ้โหจ่อออกมานี่ไงสวยสวยโอ้โห
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้จะดาวแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ พี่ <laughs> พี่
สุดฝีมือแล้ว
ไม่พี่คือต้องให้ผมเปิดในคอมไงคือผมถึงจะแบบตึงกว่านี้แต่นี่ผมในโทรศัพท์ไงพี่
ไอพีเอาให้ตลอดไอพีคือ MVP มึงมันไก่ไอยองแด
จริง จริงสองตา
เหลือเชื่อว่ะโหแล้ว rank ผม
จริง
Silver ผมมาเจอ Diamond เหลือเชื่อปะโห damage กู600โอ้โหซาร่าหนักกว่ากูอีก <laughs> โอเคคุณผู้ชม part นี้เดี๋ยวผมเอาลงด้วยเอาให้มันรู้ไปเลยให้มันเขินให้มันอายกันไปเลยฮะ
เลยดมโมไรพ่ายจำไว้แค่นั้นแหละ
ไล่ไพ่ห่าเลยสองตาติดเหลือเชื่อมึงก็พูดไม่คิด
ไม่
ไอ
นี่แม่งจุดต่ำสุดของแคน DM เหลือเชื่อจริงเปรต
คนดูครับเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยว EP หน้าผมสัญญาเลยไม่แพ้แน่นอนครับผมสัญญาด้วยศักดิ์ศรียองแดเลยคือถ้าแพ้เนี่ยคือถ้าแพ้นะคือถ้าไม่เจอโปรหรือว่าผมไม่มีข้อผิดพลาดอะไรทาง
ตะ
BlueStacks นะคือถ้าผมแพ้ผมลบช่อง YouTube ผมทิ้งเลยแค่นั้นแหละ
งั้นมึงเตรียมลบได้เลย
ออกแคนเลยออกแคนเลยออกแคนออกแคน
มึงเตรียมลบเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคคุณผู้ชม part นี้นะครับก็เปิด season ด้วยสวยๆแล้วเอาลงด้วยช่องอื่นเนี่ยถ้าเขาแพ้เขาไม่ลงหรือบางช่องอาจจะลงแต่กูเนี่ยชนะก็ลงแพ้ก็ลงลงให้หมดให้เห็นนะครับผมนี่คือการไต่ rank season นี้ผมเล่นจริงจังถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยผมจริงจังมากเจอกัน part ต่อไปฮะ ขอบคุณ The Hunt Shop ก่อน
ถ้าใครอยากเล่นโหดเหมือนยองแดก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop นะครับ
เดฮันชอบ
เพจดีนะครับสุ่ม skin ปืนไหนก็อาจจะได้ถาวรนะครับผม
ไม่แล้วมึงเขินบ้างไหมที่มึงแบบมึงบอกว่ามึงเล่นเก่งอะแต่เมื่อกี้ขึ้นลงไปคือไม่เท่าไหร่อะ
ประมาณนั้นครับ พี่ในโทรศัพท์ไงพี่ถ้าเป็นในคอมอ่ะคือผมพูดจริงนะผมเล่นไฮไลท์ใส่เขาอ่ะผมให้ได้ทุกคน
อ้าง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 ไปเรื่อยอ้างอ้างเก่ง
จริง
โอ้ไอพีแบกไม่ไหวไอพีแบกหลังหักเลย
ว่ะอ้างเก่ง โอ้ ไอพี่ปากโคตรแซ่บไปละ เจอกันมาต่อไปฮะ